มือใหม่หัดปลูกไร่อ้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูนะครับไร่อ้อยที่เรา ปลูกเป็นปีแรกนะครับ แล้วก็ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ปลูกใน ที่นานะครับว่ามีลักษณะอย่างไงครับอ่าลองดูครับนี่นะครับ เป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่นนะครับ ปลูกครั้งแรกนะครับ ปลูกในท้องนานะฮะซึ่งเป็นปีแรกที่ปลูกนะครับ ก็คือในพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณหกไร่นะครับ ก็เหตุผลนะทำไมถึงปลูกนะครับอ่าไร่อ้อยนะครับ อยู่ในท้องนานะครับ ก็คือในช่วงนะครับอ่าเวลา ช่วงหนึ่งนะฮะที่มีราคานะฮะของนะครับอ้อยนั้นนะครับ มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการอ่า ราคาก็ดีนะฮะดีกว่าข้าวอีกนะครับอ่าดีกว่าข้าวอีกนะครับ และทีนี้นะครับก็คือในส่วนของการประกันราคาอ่าอ้อยนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ฉะนั้นนะครับเราจึงหันมาปลูกอ้อยนะครับ เพื่อ อ่าลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ หลังจากที่เราปลูกแต่ข้าวนะฮะทำแต่นามาหลายหลายปีนะครับอ่านะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับ มาดูว่าเรามีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับ และจะทำให้นะครับ อ้อยของเราเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพที่ดี มีค่าน้ำหนักที่ดี มีค่าน้ำตาลที่ดีนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณห้าไร่ถึงหกไร่นะครับ อ้อยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอ้อย ตอแรกนะครับ ซึ่งนะครับการที่เราจะปลูกในอ้อยตอแรกนั้นนะครับ เราก็มีการดูแลนะครับในการฉีดพ่น นะครับอ่า สารเสริมประสิทธิภาพทางใบนะครับ ใช้ โฟร์ ที นะครับในการฉีดพ่นนะครับอ่าหนึ่ง ฉีดได้แค่อ่าฉีดหนึ่งครั้งนะครับ ในอัตราส่วนนะครับ นะครับ อัตราส่วนก็คือนะครับ โฟร์ ที หนึ่งช้อนนะฮะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ สามารถฉีดพ่นได้เลยนะฮะนี่ครับสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับสำหรับอ่า โฟร์ ที หนึ่งช้อนนะฮะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ หนึ่งซองนะสามารถผสมน้ำได้นะครับแปดร้อยลิตรนะครับหนึ่งซองสามารถผสมน้ำได้ แปดร้อยลิตรนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าลูกค้านะฮะที่เคยใช้นะฮะก็ สามารถนะฮะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้านะฮะศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้านะครับ G P Channel นะครับนี่ครับ ดูเลยนะครับ นี่เรากำลังจะมาฉีดเป็นครั้งที่สองนะครับ เรากำลังจะมาฉีดเป็นครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่เราฉีดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ การฉีดนะครับในการเว้นระยะห่างในการฉีดนะครับ ก็คือสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งนะฮะสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะดูแลในส่วนของนะครับไร่อ้อยของเราได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูแลต้นอ้อยนะครับ ให้มี น้ำหนักที่ดีค่าน้ำตาลที่ดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเอาใจใส่สำหรับต้นอ้อยนิดนึงนะครับ เข้ามาดูแลในส่วนของนะครับ ต้นอ้อยของเรานะครับ ให้มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ไม่มีพวกวัชพืช ไม่มีพวกแมลงมาก่อกวนนะครับทำให้พืชพันธุ์ของเรานั้นเสียหายนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่เขานิดนึงนะครับ ก็นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับโปรโมชั่นท่านใดที่สนใจนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี นะครับหนึ่งซองเพียงหกร้อยบาทนะครับหนึ่งซองเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามซองเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยครับ หนึ่งกล่อง นะครับมีสิบซองนะฮะเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถรวบรวมนะครับ คนไหนที่สนใจในชุมชนในหมู่บ้านนะฮะก็สามารถที่จะรวมตังกันมาซื้อได้นะครับเนี่ยครับ สี่พันห้าร้อย บาทสิบซอง แถมนะฮะแถมเสื้อเสื้อฟรีนะฮะหนึ่งตัวเนี่ยครับ ครับแถมฟรีไปเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเก่านะครับ แถมหมวกเข้าไปอีกครับอ่านะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าแถมหมวกเข้าไปอีกนะท่านใดที่สนใจ หรือว่าจะสนใจอ่าบูสเตอร์อะมิโนแบ็กนะฮะอะมิโน โกลนะครับอะมิโนบาวอะมิโนเลสนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับจัดส่งให้กับลูกค้าได้ทุกรูปแบบเลยนะครับของผลิตภัณฑ์ของ เอ โฟร์ เอส นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ G P Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ